สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่KUKAK Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผม แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม Car Mechanic Simulator ปี 2021 นะครับ วันนี้ก็จะมาทำต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ ก็คือทำเครื่องยนต์ของ GTR R34 นะครับผม ครั้งที่แล้ว ผมก็จะลืม เปลี่ยนตัวกล่องฟิวส์นะครับผม เราก็จะมาเปลี่ยนกล่องฟิวส์กันก่อน ก่อนจะไปเริ่มทำเครื่องยนต์นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะยกรถแล้วก็ถอดเกียร์นะครับ แล้วเราก็จะใช้เครน ในการยกเครื่องยนต์ออก เดี๋ยวผมจะย้ายเครนไปไว้หน้ารถก่อน ครั้งที่แล้วผมลืมใส่ตัวนี้ไปด้วย ผมว่าผมไม่น่าลืมแล้วนะ น่าจะครบ ก็ถอดเกียร์ก่อนเลย ถ้าเราไม่ถอดเกียร์เราจะใช้เครนยกไม่ได้นะครับผม น่าจะไม่ติดอะไรละ เครนอยู่ไหนเนี่ย อยู่นี่ ผมต้องเอารถลงก่อน เราก็ใช้เครนดึงเครื่องยนต์ออกมาแล้วนะครับ เครื่องยนต์ก็ได้หายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ไปที่แท่นประกอบเครื่องกันเลย เราจะประกอบเครื่องตัวใหม่กัน เครื่องของ GR จะเป็น 6 สูบแถวเรียงนะครับผม ก็ไปหา เครื่องนี่ครับ 6 สูบแถวเรียง เป็นเทอร์โบด้วยนะครับผม ก็กดสร้างไปเลย อันนี้ก็จะเป็นบล็อกของเครื่องยนต์นะครับ เราก็ใส่ตัว crankshaft กันก่อน ก็ยึดฝาวาล์วให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วเราก็จะใส่ camshaft นะครับ camshaft จะมี2ตัว ก็คือของ ID 1ตัวแล้วก็ไอเสีย1ตัวนะครับผม เราก็ยึด camshaft ให้เรียบร้อยเลย เรียบร้อยนะครับทุกคน ก็ปิดฝาของตัว camshaft ให้เรียบร้อย ต่อไปผมก็จะใส่หัวเทียนแล้วก็คอยจุดระเบิดให้เรียบร้อยเลยนะครับผม ก็มีทั้งหมด6ตัว ตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ใส่อะไรต่อดี อันนี้ก็จะเป็นท่อ ID นะครับ ก็คือเป็นท่อที่ส่ง อากาศที่ยังไม่ถูกเผาไหม้นะครับ เข้าไป ในกระบอกสูบนะครับผม แล้วก็ตัวปีกผีเสื้อสำหรับใช้ปิดเปิดนะครับ เรียบร้อย เหลืออะไรอีก ฝั่งนี้ก็จะเป็นท่อไอเสีย อันนี้เป็นเทอร์โบคู่นะครับผม จะมีเทอร์โบอยู่2ตัว น่าจะเสร็จแล้ว อันนี้ก็เป็นไดชาร์จนะครับ สำหรับชาร์จไฟ อ๋อผมลืมซื้อ อันนี้เป็นปั๊มพวงมาลัย power อันนี้กล่องน้ำมันเครื่อง อันนี้ก็ปั๊มน้ำหล่อเย็นนะครับผม ที่ผมลืมอะไรเนี่ย ลืมตัวผู้เล่ อันนี้ก็จะเป็นตัวกรองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับผม อันนี้อ้อลืมใส่หัวฉีด ตัวนี้สำคัญเลย ผมว่าน่าจะเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเหลือแค่ไฟล์วิว ตัวนี้ก็จะเป็นตัวส่งกำลังต่อไปที่เกียร์นะครับผม เรียบร้อย ไม่น่าลืมอะไรละ เราก็ดึงตัวเครื่องยนต์ออกจาก ตัวแท่นได้เลยนะครับผม แล้วก็เอาไปประกอบลงได้เลย ใช้เคนติดตั้ง ตัวนี้ โอเค ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยก็ย้ายเคนกลับนะครับผม แล้วก็ดูเครื่องยนต์ของเราสักหน่อย เครื่องยนต์ใหม่ เหลือต้องมาติดตั้งเกียร์แล้วก็ท่อไอเสียนะครับ ผมก็จะยกรถเลย แล้วก็ใส่ชุดเกียร์นะครับ ตรงนี้น่าจะจบละ ก็เหลือตัวแกนที่ส่งกำลัง ไปยันเฟืองท้ายนะครับผม น่าจะจบละ ก็ไปเติมของเหลวกันเลย แต่ว่าผมหากระปุก power ไม่เจอนะครับทุกคน กระปุก power อยู่ไหนเนี่ย ไม่เป็นไรเราลองเติม น้ำยาหล่อเย็นกันก่อน ทุกคนผมรู้สึกว่าผมยังไม่ได้ยึดลูกสูบนะเนี่ย ผมลืมว่ะ ประกอบเครื่องจนเสร็จแต่ลืมยึด เรียบร้อยครับทุกคน ก็เติมน้ำมันเครื่องกันเลย ก็ใช้ตัวนี้เช็คน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ใช้ได้นะครับทุกคน ก็จบแล้วนะครับ ก็เช็คสถานะรถกันดู ก็เป็น 100% หมดทุกอันนะครับผม ก็สมบูรณ์ละ เราก็ ย้ายไปทำสีกันเลย โอเคครับผม ผมก็จะเลือกเป็นสี อะไรดี สีน้ำเงิน ผมก็จะเอาเป็นสีนี้นะครับทุกคน โอเคครับผม โอ้โห สวยใช้ได้ ก็ไปที่ dyno กันเลยครับ ไป test กันสักหน่อย ก็จะได้ค่าเท่ากับค่าโรงงานนะครับผม เพราะว่าเราไม่ได้เปลี่ยน part อะไร โอเคนะครับทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ และเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปอะไรเป็นคลิปต่อไป ทำรถคันไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย